อ่าเดี๋ยวเรามาสวัสดีกันก่อนนะครับ เอ๊ะสวัสดีภาษาจีนพูดยังไงนะ
เหล่าห่าวเหล่า
อ่าพนมมือขึ้นมา
ห่าวเหล่า
อ่าเสียงมันฮาวสวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้นะครับ เราจะเรียนต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรนะจำได้ไหม
อะไรคะนับอะไร
เอ๊ะ ที่แบบ การนับนิ้วใช่ไหมอ่าการนับนิ้วและการนับเลขใช่ไหมครับ อ่า แต่อาทิตย์นี้จะเป็นคำศัพท์ใหม่ อ่าอาทิตย์นี้จะเป็นคำศัพท์ใหม่นะครับ ลูก จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว อ่า วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับ จะมีทั้งหมด 5คำวันนี้ อ่า วันนี้จะมีทั้งหมด 5คำใช่ไหมครับ อ่ะคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งนะครับลูกคำแรกชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว อ่าคำที่หนึ่งนะครับคำที่หนึ่งคือคำว่า คุณปู่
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 อ่า คุณปู่ใช่ไหมครับ คุณปู่ภาษาจีนพูดว่า เหย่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 อ่า เก่งมากเลยครับ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณปู่พูดว่าไงนะ
เย้เย้
อ่า เก่งมากคำว่าเหย่เหย่นะครับ อ่า ต่อไปคุณ ต่อไปอันคำที่สองต่อไปคำคำที่สองอ่า คุณปู่แล้วก็จะมีคุณย่าใช่ไหมครับ คุณย่าภาษาจีนพูดว่า นาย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 อ่า เก่งมากเลยครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคุณย่าพูดว่าไงนะ อ่าเก่งมากอ่ะต่อไปคำที่สามชูขึ้นมาสามนิ้วชูขึ้นมาสามนิ้วอ่ะชูได้ไหมชูได้ไหมชูแบบนี้ได้ไหมอ่า เอ๊ะ มีคุณปู่มีคุณย่าเอ๊ยังไม่ใช่คุณพ่อยังไม่ใช่คุณพ่ออ่ะเป็นคุณตาอ่ะคุณตาก่อนคุณตาก่อน คุณตาใช่ไหมครับ คุณตาภาษาจีนพูดว่าเหล่ากง เหล่ากงเหล่ากงเหล่ากง เก่งมาก เมื่อกี้คุณคุณตาพูดว่าไงนะ อ่า เก่งมากเลยครับ อ่า ต่อไปคำที่สี่ชูมาสี่นิ้ว ชูมาสี่นิ้ว เก่งมากครับ วันนี้เก่งมากเลยลูก ชูมาสี่นิ้ว อ่าสี่นิ้ว เมื่อกี้มีคุณตาแล้วต้องมีคุณอะไร คุณยาย คุณยาย อ่ะคุณยาย
คุณยาย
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 อ่า คุณยายภาษาจีนพูดว่าเหล่าโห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 อ่า เก่งมากเลยอ่ะคุณยายพูดว่าไงนะ อ่าลาวโผนะครับ อ่า โอเค ต่อไปคำที่ห้าคำที่ห้านะครับลูกคำที่ห้าวันนี้นะคำที่ห้าคือคำว่า คุณพ่อ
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 อ่า ใครมีคุณพ่อบ้างยกมืออ่า มีทุกคนใช่ไหมครับอ่าเออมีเอาไม่มีคุณยายเฉยๆอ่า แต่มีคุณพ่อทุกคนใช่ไหมครับเอามือลง เอามือลง อ่าชูขึ้นมาห้านิ้ว อ่า อันนี้คือคำที่ห้าใช่ไหมเป็นคำที่ห้าใช่ไหมอ่าคำที่ห้า อันนี้คำนี้คือคุณพ่อใช่ไหมครับ คุณพ่อภาษาจีนพูดว่า
ป้าป่า
อ่า ยังไม่ถูก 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 อ่า เดี๋ยวฟังเราซื้อนะ ป้าป่ะ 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 เก่งมากครับ เมื่อกี้คุณพ่อ คุณพ่อพูดว่าไงนะ อ่า เก่ง เก่งมากเลยครับลูกเอาต่อไปคือคำว่าคำที่หกก่อนคำที่หกก่อนคำที่หกเอ๊ะมีคุณพ่อแล้วต้องมีคุณอะไรนะอ่าเก่งมาก คุณแม่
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 อ่า คุณแม่ภาษาจีนนะครับ พูดว่า อะไรนะอะไรนะ เอ๊ะเสียงถูกแล้วเสียงถูกแล้ว ยังมีคนพูดผิดอยู่เอาใหม่อีกทีนึงอะไรนะ อ่าโอเค เก่งมากเลยครับอ่าเดี๋ยวพูดตามเราซื้อนะ มามา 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 มามาอ่าเก่งมากเลยครับเอาเมื่อกี้คุณแม่พูดว่าไงนะอ่าเก่งมากเลยครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้วันนี้เก่งมากๆเลยครับลูกโอ้โหพูดตามเราซื้อได้เลยใช่ไหมอ่าเก่งมากเลยครับงั้นวันนี้นะครับครูเราซื้อนะครับ สอนคำว่าครอบครัวหกคำก่อนเนาะเพียงเท่านี้นะครับลูกเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีอาทิตย์หน้านะครับอ่าบอกเราเราซื้อยังไงจ้าเจี๊ยเจี๊ยเราซื้อจ้าเจียนบ๊ายบาย